อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำเบรนยิมกันค่ะอ่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะ ก่อนอื่นเด็กๆเอ่อคุณครูมีเนื้อเพลงจะร้องให้เด็กๆฟังเด็กๆร้องตามคุณครูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาทำท่าประกอบพร้อมๆกันนะคะ อ่าพูดตามก่อนนะ วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้าดูอยู่ จึงได้รู้ว่าแตกต่างกัน จึงได้รู้ว่าแตกต่างกัน เอาละทีนี้เราจะร้องเพลงพร้อมๆกัน แล้วก็ทำท่าประกอบไปด้วยนะคะ one two three วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้าดูอยู่ จึงได้รู้ว่าแตกต่างกัน จึงได้รู้ว่าแตกต่างกันอ่า